ไหว้ด้วยความตั้งใจ หรือไหว้ด้วยความ นอบน้อมอ่อนน้อมถ่อมตน หรือไหว้ด้วยการถูกบังคับ ถ้าถูกบังคับไม่ถือว่าเป็นบุญเพราะฉะนั้นถ้าเราทำในด้วยความที่เราตั้งใจทำในสิ่งที่ดีอันนั้นมันจะเป็นบุญกุศล ถ้าทบทวนของวันนี้ไปแล้วในหนึ่งวัน มันหมดแล้วที่เราทบทวนได้หมดเลยก็ไล่ไปถึงวัน ที่ผ่านมา คือวันเมื่อวาน ได้ทำความดีอะไรบ้างเมื่อวาน ได้บันทึกเอาไว้ไหมบันทึกในสมองเราหรือเปล่า ถ้าบันทึกของเมื่อวานนักเรียนทบทวนไปจนกระทั่ง หมดของเมื่อวาน ก็ย้อนไป เป็นของเมื่อวานซืน ก็คือวันอังคาร เมื่อวานนี้เป็นวันพุธ เมื่อวานซืนเป็นวันอังคาร แล้วก็ของวันจันทร์ต่อไป ใครสามารถที่จะทบทวนได้หมดเลยจำได้หมดเลย นั่นจะเป็นบุญกุศลแก่ตัวของนักเรียนเองมันก็จะเหมือนกันกับการเรียน ถ้าเราหมั่นทบทวนมันทุกวันทุกวัน เราก็จะจดจำได้ เราก็จะจดจำได้ บางคน ให้ทบทวนให้เขียน